สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับพี่วันนี้จะมาชมมันนี่กัน หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ เอ้ยพ่อเงินวัดท้ายน้ำรุ่นช้างคู่ครับพี่ อันนี้เป็นรุ่นช้างคู่ปี26นะ อันนี้วัดท้ายน้ำจัดสร้างนะพี่นะ คือผมก็รับเช่าพี่ถ้าเกิดใครมีสวยๆแบบนี้นะก็ ทัก Facebook มาได้หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้หรือว่าจะโทรมาก็ได้พี่ มีแบบนี้พี่ยินดีรับเช่านะถ้าเกิดมีพร้อมกล่องก็จะดีมากเลยพี่ อันนี้ผมมี2องค์ ผมแบ่งน้องเข้ามา2องค์ ดูง่ายพี่ดูง่ายวัดท้ายน้ำ ครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ยินดีจะ แบ่งเช่าผมก็ยินดีรับเช่าเลยพี่นะ เดิมๆนะพี่นะ ที่ได้ไม่มีกล่อง ครับพี่ถ้าเกิดใครมียินดีรับเช่านะครับพี่ครับครับสวัสดีครับผม